สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คลิปนี้ว่าจะพาทุกคน มารีวิวนะคะ อยู่ในครัวแต่ว่าไม่ได้ทำอาหารนะวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวค่ะวันนี้ โอไปซื้อกับข้าวที่ Kaufland นะคะ จริงๆอ่ะอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ไปซื้อกับข้าวเลยค่ะอาทิตย์นี้ไม่สบายกันทั้งอาทิตย์เลย ติดจากต้นบุญเนาะเวลาต้นบุญไปที่ โรงเรียนอนุบาลค่ะ แล้วเด็กๆอ่ะตอนช่วงเนี้ย ช่วงนี้มันเป็นช่วง ฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ มันจะอากาศมันจะ ฝนร้อนหนาวมันจะสลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ บางวันก็บางวันก็อบอุ่น <laughs> บางวันก็หนาว บางวันก็ฝนอะไรเงี้ย แล้วแบบว่าร่างกายเนอะมันปรับไม่ทัน มันก็เลยแบบไม่สบายแล้วเด็กๆอะค่ะที่อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเนี้ยก็แบบ เพอไปเล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันนะเนาะมันก็ไม่สบายได้ไม่สบายได้ง่ายอะไรเงี้ย แล้วต้นบุญอะติดมาเป็นสองอาทิตย์แล้วค่ะสองอาทิตย์แล้วอาทิตย์เนี้ยต้นบุญหยุดอยู่บ้านทั้งอาทิตย์เลย พอต้นบุญก็อาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายของการพักร้อนละแต่ว่าก็คือไม่สบายกันทั้งอาทิตย์อยู่บ้านเนี่ยนะโอก็ไม่ได้ไปทำงานพ่อต้นบุญก็คือพักร้อนก็ไม่ได้ไปไหนกันเลย ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้อะไรดีนะคะ ที่ไม่ได้จองโรงแรมหรือว่าอะไรไว้คือไม่ได้ไปไหนกันเลยค่ะอาทิตย์นี้ไม่สบายกันทั้งอาทิตย์อยู่บ้าน คือถ้าโทนเสียงโอจะ ดังมั่ง เบามั่งคือแบบหูอื้อค่ะเวลาสั่งน้ำมูกแน่นจมูกแล้วแล้วหูอื้อแบบเป็นหวัดอะเป็นหวัดอะเนาะ แต่เราก็ตรวจ โค วิดแล้วเราไม่ได้เป็นโควิดกันนะคะ คือมันเป็นหวัดอะร่างกายมันอากาศมันเปลี่ยนอะเนาะร่างกายมันก็ ปรับไม่ทันก็เป็นหวัดเลยค่ะโอไปที่โอบอกไปเมื่อกี้นี้ไปที่ Kaufland ค่ะ คือพ่อต้นบุญอะไป เอ่อไปเอา เครื่องดื่มอันเนี้ย เครื่องดื่มอันเนี้ย Doctor Pepper เนาะ Doctor Pepper คือมันเป็นของอเมริกันเนาะ พอต้นบุญชอบดื่มเครื่องดื่มยี่ห้อนี้มาก แล้วเผอิญมันลดราคา เนี่ยมันมี รสนี้เป็นรสเอ่อ เชอร์รี่เนาะ ก็ได้มาอย่างละครึ่งเลยค่ะทางทางนี้ ก็ได้มา ยี่เอ่อ ยี่สิบสี่กระปุก เอ่อกระป๋องยี่สิบสี่กระป๋องนะ ก็ก็คือแบบว่าพอทุกคนชอบชอบดื่มยี่ห้อนี้แล้วมันลดราคา แล้วเรามีบัตรสมาชิกสมาชิกสมาชิกของเอ่อ Kaufland ค่ะมันก็ได้ลดไปอีกอะค่ะ ครับลูก
Möchte
ค่ะมาต่อกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้อะไรมามั่ง ก็ได้ไปเอ่อเครื่องดื่มมา หนึ่งแพ็คแพ็คใหญ่อะนะก็ยี่สิบยี่สิบสี่กระปุกเอ้ยยี่สิบสี่กระป๋องนะแล้วก็ได้เอ่อ อันนี้ค่ะเป็น เป็น ที่นี่เขาเรียกว่า ซาลาเมียเนาะที่บ้านเราก็คล้ายๆแบบว่าพวกเนื้อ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 เหมือนเนื้อแห้งนั่นแหละค่ะแล้วต้มมุนบอกเพราะต้มมุนชอบกินก็เลยซื้อมาเยอะนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็ได้มาเยอะนิดนึง แล้วก็ต้มมุนบอกจะเอาโดนัทก็ได้โดนัทมาสองสอง สองอันนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็แบบว่า เป็นแบบว่าเป็น พวกแฮมพวกเอ่อไว้กินตอนอาหารเช้าอ่ะมันลดราคาก็เลยเอามาเยอะนิดนึง นะ แล้วเรามีบัตรสมาชิกของ Kaufland เราก็ได้ส่วนลดไปอีกค่ะเหมือนกับแบบว่าเราเป็นบัตรสมาชิกของ เอ่อ ของเอ่อแมคโครโรบินสันโรบินสันอะไรเงี้ยที่บ้านเราเนอะมาสมาชิกเราก็ได้ส่วนลดไปอีก ลดไปอีกอะเนอะ อันเนี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ต้มมุนหยิบมาเป็นช็อกโกแลตไข่เนอะอันนี้ต้มมุนหยิบมาเราก็ได้ อันนี้มาค่ะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ บ้านเราก็ ปูอัดเนอะแต่ว่ามันจะมีน้ำจิ้มมาให้เป็นน้ำจิ้มแบบเนี้ยเวลาตอนดึกๆโอหิว โอก็จะมาเปิดตู้เย็นแล้วก็นั่งกินเล่นอะไรเงี้ยเวลาหิวเนาะหิวแบบนอนไม่หลับก็เนี่ยมาเปิดอันนี้มันจะมีสองรสค่ะอันนี้เป็นรสเอ่อ มายองเนสอะนะอันนี้ค่ะ ได้มาสองรสค่ะ นะอันนี้วาซาบิแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆมายองเนสอะค่ะ ได้มาสองถุง แล้วก็ได้ อันนี้ค่ะแตงโมทุกมูลจะทุกมูลบอกจะกินแตงโมก็เลยเอาแตงโมมาให้หนึ่งลูก แล้วก็ได้มะม่วงค่ะมะม่วง มะม่วงมะม่วงอันนี้ก็ชอบกินมันหวานดีอร่อยดีค่ะ อันนี้มาจากสเปนนะสเปนสเปนนั่นแหละค่ะก็ได้มาสี่ลูกลูกละหนึ่งยูโร ยี่สิบเก้าเซนต์มาแล้วเราก็ได้ลดไปอีกอะค่ะมันก็ลดไปอยู่ประมาณหนึ่งยูโร หนึ่งยูโรหนึ่ง สิบเอ็ดเซนต์อะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ย ก็ได้มาทั้งหมดสี่ลูกค่ะลูกใหญ่ไปเลยเลย เดี๋ยวให้ดู นี่ มีลูกหนึ่งรู้สึกเหมือนจะนิ่มเพราะว่าต้องมุนโยนใส่ โยนโยนโยนใส่รถเข็นนะ ก็ได้มาทั้งหมดสี่ลูก เหมือนลูกนี้จะนิ่มๆนิดนึงต้องมุนโยนใส่ไปรถเข็นโอก็เลยไม่ได้เอาเปลี่ยน แล้วก็อันนี้ต้องมุนเอ่อ ฮาริโบเนาะ ชอบกินน้ำมันถุงเล็กๆเนี้ยพกพาเวลาที่เราไปเดินเล่นเดินป่าอะไรเงี้ยก็ติดรถไปด้วยติดไปอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาได้ถุงนึง แล้วก็เป็น เอ่อ ขนมปังเนาะขนมปังเวลา ก็ อาหารเพื่ออาหารเวลาอาหารเช้าหรือว่าเอ่อ ต้มบุญนะจะกินแบบเวลาหิวอะไรเงี้ยก็จะขอกิน ชิ้นครึ่งชิ้นแล้วก็ได้โยเกิร์ตมา สองกระปุกค่ะเพราะต้มบุญเอามาเนาะ รสนี้โอก็ไม่เคยไม่เคยกินรสนี้ได้มาสองกระปุก เดี๋ยวพอมันก็ได้อันนี้มาโยเกิร์ตเหมือนกันค่ะ แพ็คหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้ อ่าอันนี้เขาเรียกอะไรราสเบอร์รี่เนาะต้มมุนจะกินต้มมุนก็เอามาด้วย มันบอกเขาจะกินแต่ส่วนมากไม่ค่อยกินหรอกหยิบหยิบใส่มางั้นแหละแต่ก็ไม่กินแต่แตงโมชอบมากอ่าแล้วก็อันนี้ต้มมุนก็ชอบมากเมื่อกี้โอ้หยิบเอาออกมาแล้วถุงมันขาดต้องระวังอย่าร่วงเดี๋ยวช้ำอีกได้มาสี่ลูกค่ะอันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งยูโรยี่สิบเก้าเซนต์นะลูกหนึ่งนะเขาขายเป็นลูกค่ะ แล้วก็ได้ กะหล่ำปีอ่ะผมว่ามาไว้มามาไว้เวลาต้มมาม่าหรือว่าอะไรเงี้ย หรือบางทีไม่แน่อาจจะต้มก๋วยเตี๋ยวอะไรอยากกินอะไรร้อนๆมากเลยแต่ให้มันโล่งคอโล่งแบบ ร้อนๆเผ็ดๆอะไรเงี้ย เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะเนาะไม่สบายมันก็อยากกินอะไรแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรเงี้ย ค่ะก็ได้มา แค่นี้วันนี้ได้มาไม่เยอะค่ะจริงๆเพราะมันจะไปแค่ไปเอา ไอ้โค้กเนี่ยค่ะไอ้ไอ้ Dr Pepper เนี่ยแต่โอก็เลยไปด้วยจริงๆก็ไม่อยากไปแต่อยากเอาเอม ไม่สบายนะก็ไม่อยากเอาไปแต่ว่าเพื่อไปไปแบบว่าไปเปิดหูเปิดตาไปแบบว่าไปสูดอากาศข้างนอกด้วยอะไรเงี้ย ก็อย่างแน่นจมูกแล้วก็แบบหูอื้อมากหูอื้อมากๆเลยอะ ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็ก็แค่มีของนิดหน่อยมารีวิวเนาะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้โอ ช่วยกดติดตามให้โอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ